สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast เสรีพิศุทธ์เชื่อ 2 ป.แตกกันจริง เย้ยบิ๊กตู่ไปรวมไทยสร้างชาติก็ขายไม่ได้ เชื่อเลือกตั้งรอบหน้าหมดโอกาสกลับมา มั่นใจยังไม่ยุบสภา ซัดชวนไม่เข้มแข็งทำสภาล่ม เมื่อเวลา 8:30 น.วันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ที่รัฐสภา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท สส.บัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายก และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เตรียมแยกทางกันว่าพลเอกประยุทธ์มีปัญหาไม่สามารถอยู่พรรคพลังประชารัฐต่อไปได้ ต้องไปหาพรรคใหม่ คือไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ และก็ดูดสสจากพรรคอื่นไป ซึ่งเป็นความเลวร้ายทางการเมืองไทย คนพวกนี้หลังจากไปทุจริตมา ก็เอาเงินเหล่านี้มาซื้อสส พรรคไหนประมูลได้ก็ไปอยู่กับเขา ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนจำไว้ว่า พรรคไหนที่ดูดสสไป เมื่อเขากลับเข้ามาแล้วก็จะมาโกงอีก เป็นธรรมชาติเพราะเสียเงินไปแล้ว ซื้อตัวสสมาแล้วก็ไปซื้อประชาชนอีก พอเงินหมดก็มาโกงงบประมาณ ทำให้ประชาชนเดือดร้อน จึงขอให้ประชาชนเลือกให้ดีอย่าเลือกคนโกง คนเลว เข้ามาทำงาน ไม่อย่างนั้นประเทศก็จะอยู่แบบนี้ไม่มีอะไรดีขึ้น พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว เมื่อถามว่ามองการแยกการเดินของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรแตกกันจริงหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าถ้ารวมกันก็ได้ก็จะเป็นพรรคใหญ่ และสามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่ถ้าแยกกันเดินพรรคก็เล็กลง ดังนั้นตนเชื่อว่าคงแตกกันจริงๆไม่ใช่อีเวนต์ และสำหรับตัวพลเอกประยุทธ์ไปอยู่กับพรรคไหนก็ไม่มีใครเอาแล้ว อันนี้ไม่ได้พูดเอง แต่ประชาชนสะท้อนมา พวกที่ชูป้ายสนับสนุนรักประยุทธ์ เชียร์ประยุทธ์นั้นไม่ใช่ความจริง ดังนั้นไม่มีทางที่การเลือกตั้งครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จะได้กลับมา เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ยุบสภาแน่นอนคงอยู่ยาว รอพรรคที่จัดตั้งอยู่เบื้องหลังพร้อม แล้วดูดสสไปให้ได้มากที่สุด เชื่อว่าจะสามารถชนะการเลือกตั้งได้ เขาถึงจะยุบสภา ตอนนี้เขากำลังแต่งตัวอยู่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวถึงกรณีสภาล่มเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า เป็นเพราะสสไม่มีวินัยประกอบกับนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีอำนาจที่จะลงโทษสสได้ แต่ถ้านายชวนเข้มแข็งตนคิดว่าจัดการได้ แต่นี่ไม่มีความเข้มแข็ง ซึ่งไม่ใช่เพิ่งไม่มี แต่ไม่เคยมีความเข้มแข็งเลย ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ยอมร่วมรัฐบาลกับเผด็จการเพื่อหวังตำแหน่งแล้ว เมื่อวานนี้ก็ถูกสส.จวกกลางที่ประชุมสภา หลังวินิจฉัยไปเข้าข้างฝ่ายรัฐบาล ดังนั้นเมื่อไม่ซื่อตรงก็ไม่มีใครมาเชื่อถือ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ